สวัสดีผมอยู่กับ Enjoy Jeffy นะครับ วันนี้มาอยู่ที่อยุธยาอีกแล้ว ช่วงนี้ก็จะมาอยุธยาบ่อยนิดนึงนะผมก็มาทำห้องใหม่ให้แม่ด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ห้องใหม่ของแม่เนี่ยกำลังทาสีอยู่ ส่วนวันนี้ก็คือ มีพี่ศรีวันนะผมเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานของผมนะเขาบอกกันว่าโรตีเจ้าเนี้ยหากินยากและอร่อยมากแล้วก็สูตรไม่ซ้ำใคร คือไปกินมาเยอะแล้วก็มาเจอเจ้านี้ว่าอร่อย ผมเลยก็อยากรู้ว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนนะผมก็เลยได้มีโอกาสไปหน้าร้านเขามา ซึ่งหน้าร้านเขาอ่ะ คือต้องจองใช้คำว่าต้องจองล่วงหน้าครับ คือถ้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้กินแน่นอน คือต้องรอ5 โมงเย็นผมไปประมาณ8 โมงเช้านะนู่น ผมได้บ่าย 2ครับผม นี่ครับ ก็ได้มา2ถุง จะมีชุดเล็กกับชุดใหญ่นะผม ชุดเล็กเริ่มต้นที่50 บาท ชุดใหญ่เริ่มต้นที่100นั่นก็คือ โรตีแม่ป้อมจังหวัดอยุธยาครับผมนะตอนนี้เราได้มาแล้วนะผมจากการที่เราไปต่อคิวกันมาเมื่อเช้านะตอนนี้เราได้มาแล้ว ต้องขออภัยด้วยเรื่องที่มืออาจจะมีสีเปื้อนนิดหน่อยนะเพราะพอดีเพิ่งทาสีมา แต่เราได้ล้างมือชำระล้างด้วยแอลกอฮอล์น้ำเกลือแล้วก็คือชำระกันหมดแล้ว แต่ว่ามันไม่ออกแค่นั้นเองประมาณนั้นนะ ต้องขออภัยด้วยนะนี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโรตีแม่ป้อมนี่โรตีแม่ป้อมเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนนะครับผมนี่อันนี้ผมทำเตรียมไว้แล้วนะนี่ครับ โอ้โหคือแบบงาเยอะมากเลย ใช้คำว่างาเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันดีกว่าเพราะว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยส่วนตัวเลยนะ โรตีสายไหมก็คือโรตีอ่ะคือมันก็ถามว่าหากินยากไหมมันก็หากินไม่ยากหรอกมันหากินง่ายด้วยซ้ำกับเมนูนี้นะครับผมแต่ว่าความแตกต่างกันเนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงไหน เพราะว่ามีแต่คนบอกผมมาว่าเจ้าเนี้ยอร่อยเด็ดอร่อยเด็ดในอยุธยา ก็เลยมาเลยครับผมขับรถมาแบบซื่อๆเลย สุดท้ายไม่ได้ครับ ต้องจองผมก็รอยาวๆไป เดี๋ยวมาดูกันสิว่ามันจะเป็นยังไงนะกับโรตีสายไหมแม่ป้อมอยุธยา ตัวแป้งแตกต่างอยู่ แป้งมันเหนียวนุ่ม แป้งเขาอร่อยว่ะ เหนียวนุ่มเหมือนแบบสไตล์กิโลตีเลย เพราะว่าจากเจ้าอื่นที่ผมเคยกินแป้งอะนะ มันก็จะแบบหยาบบ้างอะไรบ้าง บางทีก็ขาดง่าย แต่เนี้ยมันเหนียวนุ่มเลย อร่อยว่ะ รสชาติใช้ได้นะผม กับแม่ป้อมโรตีอยุธยานะ ถือว่าคุ้มค่านะ ที่ผมรอเป็นชั่วโมงเลย นี่ครับ คุ้มค่าครับ คุ้มค่า รอเป็นชั่วโมงครึ่งค่อนวันเลยอะ กว่าจะได้กินเจ้าเนี้ยนะ โรตีแม่ป้อม ดู ระดับ 9 ดาวด้วยนะ รางวัลเมนูไทยนะ สำหรับโลกด้วย คือใครยังไม่เคยเนี่ย ลองได้เลยนะผม กับจังหวัดอยุธยานะ แต่ผมบอกก่อนเลย โทรสั่งก่อน โทรจองก่อนล่วงหน้า ใช้ได้ เดี๋ยวผมให้น้องโน้ตตากล้องผมลองบ้าง เดี๋ยวจะได้รู้ว่าความรู้สึกของน้องโน้ตเนี่ย เขาบอกว่าโรตีคือโรตี เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ของผมเนี่ย ผมว่าอร่อย แป้งอร่อย เหนียวนุ่ม ใช้ได้ ใช้ได้เลย แป้งแม่งเด็ดว่ะ
ขออภัยที่มือเปื้อนนะ เราจะมาชิมกัน แป้งไม่เหมือนใครจริงๆ อย่างที่ทุกคนบอกมา อร่อยครับ
โอ้โห โรตีแม่ป้อมบอกเลยครับผม แตกต่างไม่เหมือนใครแน่นอน แล้วก็สดใหม่ ผมแนะนำให้โทรจองก่อนที่จะมากินนะครับผม แนะนำเลยครับผม ใครที่ยังไม่เคยกินกับโรตีสายไหมนะครับผม ยี่ห้อตานี้เลยครับผม แม่ป้อมนะครับ นี่จังหวัดอยุธยานะครับผม อยู่ในแถวเจ้าพรหมนะครับผม หาไม่ยากครับผม ร้านติดอยู่กับริมถนนเลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งหน้าร้านไว้ให้นะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กับช่อง Enjoy Jeffy ด้วยนะผม ว่าเราจะทำอะไรไปไหนกันต่อนะผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็คือยอดชั่วโมงเราจะครบแล้ว ใกล้จะเปิดรายได้แล้ว ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ได้เลยอะ แป้งโคตรอร่อยครับผม